สวัสดีครับ ก็วันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ชีวิตนะครับ ช่วงนี้ก็มีวิกฤตหลายอย่างนะครับ เราจะพูดถึงอาการต้อกระจกนะครับ ล่าสุดนะครับ หลังจาก follow up สาม เดือนครึ่งนะครับ สาม เดือนครึ่งหลังจากการผ่าตัดต้อกระจกตาข้างซ้ายนะครับ ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมๆนะครับ ชีวิตก็ พูดถึงสุขภาพตานะครับ โดยรวมๆนะครับ การผ่าตัดผลการผ่าตัดรวมๆนะครับ ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ไม่มีอาการแทรกซ้อน ไม่มีอาการมัวขึ้นมา หรือว่าไม่มีอาการแบบว่า เอ่อ คันระคายเคืองตา หรือว่าปวดตาหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วนะครับ หลังจากคุณหมอเขาตรวจนะครับ ก็บอกว่า ให้ระมัดระวังเรื่องแสงแดดนะครับ เพราะว่าตาข้างขวาที่ยังไม่ได้ผ่านะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับ ตามอายุไขนะครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นต้อกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นตาข้างขวาที่ยังไม่ได้ผ่าตัดนะครับ อนาคตมันก็อาจจะเป็นขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้นะครับ อาจจะชะลอเวลาไปได้นะครับ ส่วนตัวตาข้างซ้ายนะครับ ตอนนี้ หลังจากการวันนี้วันนี้ไปตรวจเร็วมากครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็ตรวจความดันลูกตา วัดสายตา แล้วเขาเข้าเครื่องส่องนะครับ คุณหมอก็ส่องอย่างละเอียดนะฮะ และคุณหมอก็บอกว่า รวมๆก็ปกติดี ไม่มีอะไร ผิดพลาด ไม่ไม่มีอะไรที่ไม่น่าพอใจนะครับ คุณหมอบอกว่าโอเค มันยังมีติดสั้นอยู่นะครับ ซึ่งการผ่าตัดต้อกระจกแล้วเนี่ยเขาจะใส่เลนส์เทียมลงไปเนี่ย เลนส์เทียมที่เขาวัดเนี่ยเขาก็จะวัดให้ ใกล้เคียงกับศูนย์ที่สุดนะครับ แต่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรเนี่ย มันไม่ทราบได้นะครับ ที่ทำให้มันยังมีการติดสั้นอยู่นะครับ ซึ่งการติดสั้นของผมเนี่ยก็คือ สายตาข้างซ้ายที่ผ่าตัดต้อกระจกแล้วเลนส์ที่ใส่มาเนี่ยยังมีความสั้นอยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถามว่ามีผลต่อชีวิตไหมนะครับ ก็ ถ้าบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่นะครับ ว่าเลนส์ที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นเลนส์สายตาข้างเดียวนะครับ ข้างนี้ไม่ได้ใส่เลนส์สายตานะครับ ข้างนี้ใส่เลนส์สายตาสั้นแปดร้อยนะครับ ข้างนี้ไม่ใส่เลนส์สายตานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปตัดเลนส์สายตามาหรือเลนส์ progressive มาตอนนี้หน้าตาน่าจะนิ่ง ค่าตาน่าจะนิ่งแล้วนะครับ ก็ถ้าตัดก็คงมีนักทัศนนักทักนัก นักทัศนมาตรนะครับ เคยแนะนำว่าถ้าตัดก็ตัดสักหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ ไม่ต้องตัดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนจะตัดสองระยะไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่คิดว่าถ้าจะตัดจริงๆคงตัดแค่ระยะเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมลองดูจากเลนส์ที่เขาให้มานะครับ ไม่ว่าจะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบใส่แล้วชัดที่สุดสบายตาที่สุด เวลาเหวี่ยงตาเหวี่ยงหัวอะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างนิ่ง มันมันจะคมชัดตลอดทุกองศานะครับ ตอนนี้ ถามว่ามองชัดไหมก็ชัดนะครับ แต่ถ้ายกเว้นถ้าถ้ามองสองตานะครับ ถ้ามองด้วยตาข้างเดียวเนี่ย ถ้ามองด้วยตาข้างเดียวอ่ะตาข้างซ้ายที่ผ่าเนี่ยยังติดสั้นอยู่หน่อยๆเวลามองไกลๆมันยังไม่ค่อยคมชัดนะครับแต่ถ้ามองใกล้ระยะประมาณ สองถึงสาม เมตรอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนการอ่านหนังสือต้องใช้ตาที่มีเลนส์ progressive นะครับเพราะเลนส์ progressive เนี่ยจะสามารถมองได้ทั้งใกล้และไกลนะครับถ้าเกิดว่าถอดแว่นเนี่ยแล้วไม่ใช่เลนส์ progressive เนี่ย ตาข้างขวาระยะชัดสุดมันจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าตาข้างซ้ายชัดสุดประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้ ชัดสุดประมาณนี้ประมาณ สอง สองฟุตสองฟุตเนาะ สองฟุตแต่ถ้าเกิดตาขวาต้องประมาณฟุตเดียวนะฮะก็ไม่มีอะไร ก็รวมๆแล้วก็โอเคนะครับถ้าไม่ตัดแว่นเนี่ยเวลาเหวี่ยงหัวนะฮะเวลาเหวี่ยงหัวเวลาใส่แว่นนะครับ เวลาหมุนซ้ายหมุนขวาเร็วๆเนี่ย มันยังอาจจะมีมึนนิดๆแต่โดยรวมๆแล้วค่อนข้างปรับตัวได้แล้วนะครับคุณหมอบอกว่า จะมีที่น่าห่วงอีกจุดเดียวก็คือเอ่อการมัวจากถุงหุ้มเลนนะครับมันเอ่อมันเหมือนหยักไย่อะเขาบอกมันจะเหมือนหยักไย่ในตาเราเนี่ยมันจะเข้าไปเกาะตรงบริเวณเลนเลนต้อกระจกที่เขาที่หมอเขาใส่มานะฮะ ไอ้หยักไย่ที่ว่าเนี่ยมันก็คล้ายๆกับอยู่ในถุงหุ้มเลนน่ะมันจะไปห่อมันจะไปห่อเลนที่เขาที่เขาผ่าใส่เข้ามาน่ะเลนเทียมที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยพอมันไปหุ้มมากๆมันก็ทำให้ตาเรามัวลงนะครับหมอบอกว่าถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะครับอาจจะสามปีห้าปีสิบปีเนี่ยตอบไม่ได้นะครับมันแล้วแต่แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะครับแล้วแต่ บุญวาสนาหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ ถึงเวลานั้นน่ะก็ต้องมาปรึกษาหมอว่า จะยิงเลเซอร์ในการรักษาก็เขาบอกว่าใช้เวลาแค่สองนาทีนะครับขั้นตอนอะไรไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับการยิงเลเซอร์นะครับและการยิงเลเซอร์ สลายไอ้ถุงหุ้มเลนอะไรเนี่ยสลายอะไรหยักไย่หรือถุงหุ้มเลนอะไรสักอย่างเนี่ย หมอบอกว่าถ้าทำแล้วครั้งเดียวเนี่ยก็คือตลอดชีวิตไม่ต้องทำอีกแล้วนะฮะหมอคุณหมออธิบายว่า ไอ้การยิงเลเซอร์เนี่ยไม่สามารถยิงล่วงหน้าได้แต่ผมบอกผมแบบ <coughs> ไม่อยากจะรอสามปีห้าปีผมจะขอยิงเลเซอร์วันนี้เลยได้ไหมบอกว่าไม่ได้เพราะว่าการยิงเลเซอร์เนี่ยต้องรู้ก่อนว่า ไอ้หยักไย่ที่ว่าเนี่ยหรือว่าไอ้ไอ้ไอ้ความขุ่นของถุงหุ้มเลนอะไรที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนบริเวณไหนนะครับถึงจะทำการยิงเลเซอร์ได้ถ้าเกิดว่ายังไม่ทราบยังไม่เกิดการ <coughs> ยังไม่เกิดหยักไย่ยังไม่เกิดการห่อตัวของในถุงหุ้มเลนเนี่ยก็ไม่สามารถยิงเลเซอร์ได้นะครับไม่สามารถยิงล่วงหน้าได้หมอบอกก็ไม่เป็นไรโอเคก็หมอก็นัด follow นะฮะ หกเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆผมถามว่าแล้วจำเป็นไหม follow หกเดือนเนี่ยเอ่อซึ่งประมาณมกรามั้งมกราธันวาประมาณนี้ ก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับก็แค่อยากมาเจอเพราะว่า <coughs> เป็น โอ พี ดี Premium เนาะก็ใช้ประกันกลุ่มนะครับ โรงพยาบาลสามารถเบิกได้อยู่แล้วนะครับเบิกกับประกันได้แปดร้อยนะครับก็คิดว่า <laughs> หมอคิดว่าเออมาไม่ได้อะไรก็มาตรวจ follow up เฉยๆก็ได้เงินก็โอเค ก็ผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็จะไปนะครับถ้าเกิดว่าติด ด้วยเหตุผลอย่างอื่นนะครับหกเดือนเนี่ย หลังจากการผ่าตัดนะครับ ซึ่งก็คือ สาม ตอนนี้ สาม เดือนแล้วเนาะสามเดือนครึ่งบวกไปอีก หก เดือนนะฮะถามว่าจำเป็นไหมในการ follow up คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นนะฮะแต่ว่าแนะนำว่า หนึ่ง ปีทุก หนึ่ง ปีก็ควรจะมาตรวจตานะครับ ดูว่า อีกข้างหนึ่ง มันมีอาการต้อกระจกขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าตาข้างซ้ายที่ผ่าเนี่ยมันมีอาการถุงหุ้มเลนส์มีความขุ่นขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการ follow up ตรวจสุขภาพตาประจำปีซะมากกว่านะครับ ส่วนยาคุณหมอให้มาเป็น น้ำตาเทียมนะให้มาเต็มเลยหกแพ็คนะฮะแล้วก็ให้ ครีมป้ายตามานะครับโอ้ลมแรงครีมป้ายตาเนี่ยให้มาอีกสองขวดนะอีกอีกสองหลอดนะครับ ซึ่งครีมป้ายตาเนี่ยคุณหมอบอกว่า จริงๆแล้วมันก็คือ มันก็คือน้ำตาเทียมแบบหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้ขวดที่เป็นขวดฝาเขียวๆนะคือยาแก้คันนะครับ ซึ่ง รวมๆแล้วผมก็ไม่ได้มีอาการคัน ไม่ได้มีอาการตาแห้ง คือคุณหมอบอกว่าการหลังจากการผ่าตัดเนี่ยโอกาสที่ตาแห้งนะมี เพราะว่าน้ำตา น้ำตา น้ำตาในเลนในลูกตาเนี่ยมันจะผลิตน้อยลงหรือยังไงประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าผมบอกว่าไม่รู้สึกว่าตาแห้ง ไม่รู้สึกว่า คันตา ไม่รู้สึกว่าปวดตาหรืออะไรอย่างต่างๆนะครับ รวมๆแล้วไม่มีอาการแทบจะเรียกว่าไม่มีอาการแทรกซ้อนหรือไม่มีผลข้างเคียงจากการผ่าตัดเลยนะฮะ อาจจะมีแต่อาจจะไม่รู้สึกหรืออาจจะมีแต่น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าก็คงเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ผ่าตัดต้อกระจกผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็คิดว่าทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ อาจจะเป็นคนที่ผ่าตัดต้อกระจกมาแล้ว หรือกำลังจะผ่าตัดต้อกระจก หรือว่ามาติดตามอาการของคนอื่นที่เขาผ่าเหมือนกับคุณนะฮะ ก็ผมไม่ทราบว่าคุณได้ผ่าแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากการผ่าหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะไม่มีอาการข้างเคียงนะครับ จากการผ่าตัดต้อกระจกนะครับ เพราะโดยรวมๆแล้วปกติแล้วเนี่ย ผ่าตัดต้อกระจกโดยมากนะครับ โดยมากก็จะไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับ ถ้าไม่ได้โชคร้ายจริงๆนะครับ หมอบอกว่าไม่มีต้อหินขึ้นมา ไม่มีความดันลูกตาปกตินะครับ แล้วก็ ไม่มีไม่มีอะไรที่บ่งชี้ถึงความผิดปกติของลูกตานะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับ ต้องขอบคุณคุณหมอนะฮะ บอกชื่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรฮะคุณหมอที่โรงพยาบาล ใกล้บ้านนะครับ ก็ เป็นคุณหมอตำรวจนะครับ พันตำรวจโทมั้งประมาณนี้คุณหมอตำรวจฮะคุณหมอชื่อย่อนอหนูนะฮะ <laughs> ก็คุณหมอก็น่ารักนะครับพูดจาน่ารักมากแล้วก็มีความใจเย็นนะครับ ก็อธิบายเราอย่างละเอียดนะครับ วันนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ ก็ พูดไว้สั้นๆแค่นี้แหละครับสำหรับหลังจากการผ่าตัดต้อกระจกเป็นเวลาสามเดือนครึ่งนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ก็ปกติดี ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ ไม่มีอาการตามัว ไม่มีอาการ ฝ้าฝ้าในลูกตาแล้วนะครับ ก็ แค่มีอย่างเดียวคือความคมชัดในลูกตาเนี่ยมัน มันน้อยไปนิดนึงนะครับ มันไม่มันไม่ยังไม่ศูนย์อ่ะแต่ถามว่า โอเคไหมดีกว่าเดิมดีกว่าก่อนผ่าเยอะมากนะครับ ก็ ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ ที่ตัดสินใจผ่าในจังหวะที่ควรจะต้องผ่านะครับ ก็ ใครที่ฟังอยู่นะครับคลิปนี้แล้วลังเลกับว่าจะผ่าต้อกระจกดีไหมนะครับหรือว่าผ่าตัดลอกเลนตานะครับลอกเลนตาเทียมนะครับก็คือผ่าตัดต้อกระจกนะครับ ไปผ่าเลยนะครับถ้ามีโอกาสคุยกับคุณหมอไม่ว่าจะเป็นเสียตังค์หรือว่าประกันสังคมหรือว่าทองหรืออะไรก็ตามนะครับไปนัดคิวได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลไม่ต้องคิดนานนะครับเพราะยิ่งทำช้าเนี่ย คุณก็จะต้องใช้ชีวิตลำบากนานขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณสามารถผ่าได้เร็วเนี่ย ชีวิตคุณจะดีขึ้นคุณจะมีความสุขแล้วก็มีคุณภาพชีวิตในการออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ คุณจะได้เห็นตาได้เห็นโลกที่ใสชัดแจ๋วกว่าเดิมนะครับได้เห็น และก็ได้ live your life ครับได้ใช้ชีวิตดีขึ้นได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ท่านที่ลังเลว่าจะผ่าหรือไม่ผ่ากลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น ศึกษาข้อมูลนะครับศึกษาหาข้อมูลหารายละเอียดให้ดีนะครับแล้วก็เลือกโรงพยาบาลที่ดีลองคุยกับคุณหมอดูนะครับถ้าคุณหมอคนที่หนึ่งที่เขาไปคุยนะครับไม่โอเค ลองคุยกับคุณหมอคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ดูนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ผ่าตัดแล้วก็ได้มีลูกตาที่ ใสสวยแล้วก็มองโลกได้แจ่มชัดขึ้นทุกคนนะครับขอบคุณที่ฟังขอบคุณที่ชมสวัสดีครับฝนตกแล้วครับ ส่วนใครที่อยากจะดูว่าข้างในลูกตานะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองมาส่องกันดูนะครับ แต่น่าจะไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกครับเพราะว่าถ้าไปดูนะครับมันก็ เป็นความปกตินะครับไม่ไม่รู้สึกว่าแตกต่างอะไรยังไงนะฮะ อันนี้ตาขวาที่ปกติยังไม่ได้ผ่านะครับ ตาซ้ายคือตานี้นะฮะตาซ้ายนะฮะ มองเห็นไหมครับนี่ตาซ้ายที่ผ่านะครับ นี่อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าแสงไม่มีเลยนะครับเป็นฝนกำลังตกนะครับ คือการจะมองให้ชัดถึงเลนตาข้างในนะครับ ว่าใสไม่ใสนะครับ จะต้องมองผ่านเครื่องมือของแพทย์นะครับ มองด้วยตาเปล่ามันอาจจะมองยากนะครับ ก็ <coughs> ลองดูนะครับ